Vilka nyckeln
สวัสดียามเช้าค่ะ ยามเช้าว่าซั่น รอบบ่ายแล้วพี่น้องเที่ยงบ่าย
Inte igen.
แล้ว
Jag gör så här.
บรรยากาศดีอยู่จ้ะมื้อนี้
Nej, det må
แต่มันน่ะหนาว
mig.
สงสัยจะได้ ออกไปหาเดินเล่นกับลูก
Vad är nyckeln då? Du måste lyfta upp. Nej, du.
ว่าสิไปหาเบิ่งปลานิลพี่น้อง สิบ่ได้ซื้อหลายดอกจ้ะบ่ อั่น บ่มีเงินหลายแต่ก็จะไป
Jag
ซื้อปลานิลมาไว้
tycker du ska lyfta upp.
ซื้อมาไว้อยู่ไว้กินนี่นำลูกเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ไปเดิน เดินเล่นออกกำลังกายพร้อมพี่น้องออกไป
Är den då?
รับบรรยากาศดีๆข้างนอกนำกันเนาะจ้ะพี่น้อง
Är det nyckeln där?
โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันเนาะ
Nej. Den där är hunden.
โอ้ยลมพี่น้องลมอีหลี
Vad är den där? Hunden ska det vara här, okej?
เบิ่ง ต้นไม้นั่นโยกไปโยกมา
Jag såg det. Nej, en godis. Jag gillar det.
คิดถึงกระท่อมจังเลย
Godis. Nej.
กระท่อม
Mamma sitter nyckeln för.
หน้าบ้านนั่งเล่นนะพี่น้อง
Få nyckeln.
เดี๋ยวจักหน่อยก็หน้าร้อนแล้วเนาะ จังไปหานั่งเล่น
Nej.
กิน
Kom, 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 kom.
กินข้าวข้างนอก
Kom mig, man gör så här först.
เออ เดี๋ยวจักหน่อยมันก็ผ่านไปเดี๋ยวจักหน่อยมันก็เริ่มร้อนร้อนละคิดว่าพี่น้อง ถ้าฝนบ่ตกบ่ริน ถ้าหิมะบ่เริ่มลงมาอีก
Marcela och hämtar nyckeln på där uppe.
โอเค ค่ะเดี๋ยวค่อยเจอกัน <laughs> บ๊ายบายไปแล้ว จ้าเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าก่อน
Nej, inte där uppe. Bra.
อ๋อไปได้เหรอ
Där.
Har i handen?
Mm. Korta.
Är det korta? Oj, okej.
En, två, tre och fyra som är där nere.
Ja.
Nej, vi... En... Vi ska göra ramla ner hästar. Nej, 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 nej. Jag går till familj. Ja, för mina familj.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <coughs> มื้อนี้บรรยากาศดี พากันเดินเล่นเนาะจ้ะ เดินเล่นแล้วก็ว่าจะไปซื้อปลานิลมาไว้จ้ะพี่น้อง ถ้ามีเนาะจ้ะเนาะ ถ้าอยู่ร้านเขามี ก็เดินออกกำลังกายกับลูกจ้ะ เพราะบรรยากาศดี Försiktig därลูก
Ja, jag kommer göra det. Oh.
ได้อยู่จ้าพี่น้อง ได้ปลานิลมาสองตัว <laughs> โอเคค่ะ <laughs> อันนี้เก็บไปครึ่งทาง แล้วก่อนจะเข้าร้านแม่ต่ายบอกให้ลูกเอาวางไว้ข้างนอกนี่ แล้วเรากลับมาเราค่อยเบิ่งว่าเอ่อคตจะอยู่ตรงเก่าบ่ สรุปแล้วก็อยู่ตรงเก่าลีน่าก็เก็บขึ้นมาจ้ะ
Jag hittar mer kottarna.
อ๋อ ซื้อขนม
Ja.
Vad titta på den där vi vill.
Mm.
Där är kortet.
Ett, två, tre, fyra, fem.
Ja. Och med mig får titta på det här. แล้วแม่วินก็ได้
Ja.
ขนมเป็นของเล่นเนาะจ้ะมันจะเป็นแบบเอ่อได้ทั้งขนมและของเล่น two in one เนาะจ้ะ นี่นาก็ได้เช่นกันจ้ะในกระเป๋านี่ล่ะ
Inget.
เอาแล้วว่าใส่ถุงมือบ่ลูกบ่ใส่ถุงมือจ้ะ ฝนก็เริ่มรินพอดีเลยจ้ะพี่น้อง ฝนเริ่มริน ฝนผสมโปรยโปรยหิมะนิดหน่อยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแม่ตายตั้งโต๊ะก่อน เตรียม Så.
Hej mamma.
เฮ้ยแม่ไม่ขยับไปลูก
Oh, oh
Kan sitta nära Nina.
Hej. Hej.
แม่นั่งนี่ก็ได้
Hej, hej. Nu.
โอ้ย Ska vi säga สวัสดีท่านผู้ชมไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Idag
Var har vi varit då? ไปไหนมาลูก
vi var i, i där och sen
Där. Vad har vi här? Kommer du ihåg det? Var har vi varit?
På fiskaffär.
Fiskaffären. วันนี้เราไปซื้อปลานิลค่ะ Ska vi titta? Ska vi visa ท่านผู้ชม เอาให้ท่านผู้ชมดูด้วย
Och sen
ไปซื้อปลานิล
och läkare.
อันนี้แม่ตายซื้อ อันนี้แม่ตายซื้อเอ็มเอ็มขนมให้แม่วิลลี่นาเนาะจ๊ะมันเป็นทั้งของเล่นทั้งขนมน้ำเนาะจ๊ะ นี่นี่ก็จะเป็น klubba
Kan vi öppna den?
สเสียของลีนาก็เช่นกันเนาะจ๊ะจะเป็น klubba เขาก็จะได้เล่นน้ำเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดให้เด็กหน่อย
Yay, vi kan öppna den.
<coughs>
Oh. Här är min computer.
อืม
Det finns blå och
แกยากแค่ลูก Svårt att öppna den. Nina, jag kan hjälpa dig. Mm.
Oh, yeah.
Min är inte svårt att öppna.
อืม
Och det står inga bebisar där. Ingen.
Nej, den är från tre år. นี้อายุสามขวบขึ้นไป จังเล่นได้ก็จังกินได้เนาะจ้ะ
Älskar du den där?
Ja.
Jag älskar strawberry.
Vänta, Melvin.
Okej.
Ja, vi ser här. มันคือว่าไปแล้วลูก Nu har den fastnat här. ต้องเอาพลาสติกออกมันหมดก่อน ก็ดีแล้วเขาพลาสติกใส่แน่นๆ เพื่อบ่ให้มันระเหยออกมาเนาะจ้ะ ระเหยละลายออกมา เดี๋ยวให้แม่เฮ็ดให้ลูก โอ้ยแต่ว่าแต่เด็กน้อยเปิดบ่ได้ผู้ใหญ่ก็สิเปิดบ่ได้คือกันนะพี่น้อง นี่นะ vänta lite ลูก
Det blir som klubba. Happy birthday for me. Happy birthday for me. Mamma, kan, jag kan jag öppna mig själv?
Det är svårt att öppna den. Så. Okej.
Kan jag få göra?
Ja, nu är den broken eller? Ja, man kanแกะบ่ได้อะบัดนี้ ลาเลยน้ำมัน Kanske du har lekt för mycket med den här. Inte upp den.
Vänta, jag ska visa dig. Men inte min som inte.
Mm, se här.
Vänta, stopp. Vänta.
Här, du har lekt för mycket med den. ลากดนี่บ่อยมันบ่มันเลย Trasigtนี่ เอา
Hallå?
Så. Ja.
Är det funkat nu?
Tack säger man.
Tack.
ขอบคุณครับท่านผู้ชม
Kaka.
เป็นขนมเด้อจ้า The candy. It's a candy.
Grandpa.
Candy.
That's it.
Candy toys.
That is strawberry. Strawberry.
This is raspberry.
So ขอบคุณค่ะท่านผู้ชมลีนาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
Is this a raspberry?
อืมแล้วเราก็ได้ปลานิลมาสองตัวค่ะนี่จะปลานิลสองตัว นี่ค่ะเอ่อปลานิลสองตัว เดี๋ยวพี่น้องดิ่งก่อนกิโลละหกสิบห้าโครนเนาะจ้ะกิโลละหกสิบห้าโครนสองตัวนี้ก็หนึ่งโลแปดร้อยกรัมแม่ตายใจไปหนึ่งร้อยสิบสองโครนเนาะจ้ะสองตัวนี้สองสองชิ้นนี้เนาะจ้ะหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสิบสองโครนจ้ะอันนี้อีกร้านหนึ่งเนาะจ้ะเป็นร้านร้านขายปลาขายอาหารเอเชียเนาะจ้ะส่วนอันนี้ อันนี้เขาร้านสวีเดนเพราะว่าไปซื้ออันอันอันนี้ให้ลูกนำนะพี่น้องเอ่อเป็นกำลังใจให้ลูกนำลูกก็เป็นกำลังใจให้แม่แล้วขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเอ่ออันนี้ก็เป็นดัม dumpling dumpling ไก่แม่วิน vad är det så du sa du gillar den dumpling
Ja. Jag gillar dumpling.
อืม แม่วินบอกว่าอยากกิน dumpling แต่ก็เลยซื้อมาสองถุงหนึ่งถุงสิบสองโครนจ้ะนี่สองถุงกับยี่สิบสี่
Jag lyckas inte.
แล้วก็ซื้อเอ่อเอ่อเปลือกทาโก้เนาะจ้ะเป็น skal นี่จ้ะมาไว้ให้กินเพราะว่าเนื้อบดเขามีอยู่บ้านแล้วก็ผงทาโก้แม่ไตก็มีเนาะจ้ะอันนี้เอาไว้กินเมื่อเขาจะกินทาโก้อาจจะกินมื้อนี้ก็ได้ค่อยว่ากันพี่น้อง
เอาไหม
เอ่อเพราะว่าแม่ไตจะมีแผ่นแผ่นกินกับทาโก้น่ะเอ่ออยู่ในแช่แข็งอยู่เอ่อแต่ค่อยเบิ่งบางที่แม่ไตก็จะกินน้ำลูกอันนี้ก็ว่ากันร้านสวีเดนซื้อสามชิ้นค่ะร้านต่างชาติซื้อสองชิ้นค่ะกันนี้เซยันไฮถือดิลูก
เพิ่งขาม
Hålla, vågar ni hålla?
I den?
Vaniljfisk.
Inte vanilla, ปลานิล
Vaniljfisk.
Här, du har din påse här.
Vaniljfisk. Vaniljfisk.
Nej, ปลานิล
Fisk.
ปลานิล fisk.
Vaniljfisk.
Bravo! Bravo!
Vaniljfisk.
Ja, är det ปลานิล
Mm.
Ja, det är gott med ปลานิลหนูชอบไหมลูก
Ja.
อ๋อ นี่น่าชอบ
Mm.
ไปกินกับข้าวเหนียว เนาะ
Och hon har lite öga.
<laughs> Hon har lite öga.
Vad är öga?
ลีน่าบอกว่าปลานิลมีปลามีมีตาอยู่นะแม่ว่าสั่นเอาถ้าซ้อมมึงตาปลาแล้ว
Mm.
โอเคค่ะพี่น้องคะยังไงจังเจอกันใหม่เนาะจ้ะวิเซเฮโดที่ท่านผู้ชม
Bye bye.
บ๊ายบายค่ะ
Happy New Year.
โอ้ย Happy New Year อยู่สัญญาบ๊ายบาย จ้ะ
Happy New Year.